วันนี้วันที่ 17 พฤษภาคม 2567 นะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ สาโท ตัวนี้ตัวสาโทอ่าเรียบร้อย สาโทนะคะ อันนี้สาเกอ่าจะเข้มกว่านะคะ สาโท สาโท สาเก sparkling date อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่มีไม่มี
อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ อันนี้ sparkling wine จะมีแอลกอฮอล์
ของใครเนี่ย
เปอร์เซ็นต์
นะคะ
ข้าวเที่ยงหรือปั่นกัน
ห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ว่าจะกินก็ยัง
โอ้ยกิน
น่า
ไม่ทันได้
กินเถอะ
สงสาร
กินเลย
กินเถอะ
น่าสงสารส้มตำอ่ะ
เออ
ข้าวเที่ยงอาจารย์ดูดิมัน
ยังไม่ทันได้กินอ่ะไม่มีใครติดฉลากวายให้เลยเนี่ยให้ใครมาติดให้หน่อยให้เด็กอ้าวใครใครใครอยู่เฉยๆอยู่ตรงนั้นน่ะมาติดฉลากอันนี้ให้หน่อยค่ะติดฉลากวายให้หน่อย
ส อันนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไวน์ ตัวนี้ ตัวนี้ไวน์นะคะหวยไปไหนแล้วอะอาหาร
ฉลากวายให้หน่อยอ่ะ
เอาทีมงานข้างในแล้ว
เรียบร้อยอยู่ในห้อง
อันนี้ไวน์นะคะไวน์อินทผลัมนะคะ
อันนี้ก็ติดว่าเอาไว้ชิมอันนี้ขวดนี้ไว้ชิมมันไม่เต็ม
อือฮึโอ้โจโต๊ะใจเหมาะเลย อันนี้จะเป็นไวน์มะม่วงนะคะไวน์มะม่วง
มะม่วงมะม่วง
สีสวยจังเลยนะคะไวน์มะม่วง
ฉลาก
มากมายนะคะ เครื่องดื่ม เปิดสอนนะคะพรุ่งนี้นะคะ เต็มโควต้าแล้วนะคะใครที่ต้องการรุ่นที่สองเนี่ยจองชื่อไว้เลยลงชื่อไว้เลยนะคะ
สีมัน เพี้ยนจากจอที่มองเห็นนะ อันนี้นี่ไปทำใหม่มันก็ไม่ได้สีนี้นะ
เต็มนะคะ
อืม
คือมันมองเห็นแบบไหนเนี่ย ไม่รู้ว่าพวกมันเพียงมันเป็นสีอะไรอะไร
อืม
มีปัญหา
จริง ๆ มันโห
นะคะ นี่ตัวนี้คือ
เออ
จริง ๆ มันสีที่เรามองเห็นคือสีแบบไหน
สาเก สาโท
อันนี้จะเป็นออกเขียวแล้ว ก็มาเป็นสีส้มแบบ
sparkling date อันนี้ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
อ
นี้ครับ
ื
ไวน์
ที่ออกมากลายเป็น
ม
sparkling wine นะคะจากอินทผลัมนี่คือผลิตภัณฑ์จากอินทผลัม
ดำที่มาแล้วสีทองกลายเป็นสวยไปเลยอันนี้อันเนี้ย ก็ยังงง ไม่ได้ตั้งใจสีนี้
ล้วนๆนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นไวน์อินทผลัม
อืมโอ้ก็ดูดีนะคิดว่าคิดว่าตั้งใจ
นะคะ
ทำไม่ได้แบบนี้นึกไม่ออกเราจะผสมสียังไง
อินทผลัม